สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนมาเที่ยวกาดนัดนะครับก็ ตลาดแม่กวง วันอังคารนะครับตอนเย็นตอนนี้ผมอยู่หน้ากาดแม่กวง เส้นเชียงใหม่ดอยสะเก็ดครับ เขาก็เอารถมาจอดกันตรงนี้ครับ ด้านหน้าตลาดเลย หาทางเข้า ตลาดไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าของขายก็เยอะอยู่แบบบ้านๆให้ดูบรรยากาศ ช่วงเย็นวันอังคารนะครับ ที่กาดแม่กวง เขามีขายกัน2วันมีขาย2วันเนาะตลาดนี้เนาะ
อังคารกับเสาร์
อังคารกับเสาร์อ๋อครับ ขอบคุณครับ มีขาย2วันวันอังคารกับวันเสาร์นะครับ ช่วงเย็น นี่ครับผัก มีพริกถาด10 บาท สวัสดีครับ น้ำเต้า
น้ำเต้าค่ะ
ครับน้ำเต้าฟัก20 บาท ขอบคุณครับ อันนี้พะโล้ครับ
ขนมครับขนมไปขายลงไม่งั้นขายไม่หมด
อ๋อ อันนี้ก็มีเห็ด
ข้าวเหนียว
สวัสดีครับ
9 บาท
เห็ดออรินจิเห็ดเข็มทองเยอะแยะวัฟเฟิล อันนี้ถั่วต้ม
อย่างค่ะขยาฟักทอง
ฟัก สังขยาฟักทอง20 บาท
ยำมะม่วงยำมะโอ
ครับ
มันนึ่งขนม
อ้าวมันนึ่ง
ทุกอย่าง
<laughs> ทุกอย่าง 20 บาท
ห่อนึ่งปลาห่อนึ่งไก่
ครับ
เม็ดบะฟักก็มีนะเจ้า10 บา
เม็ดบักฟักเนี่ยครับ
ท นี่ยำมะโอ
ยามะโอนี้เท่าไหร่ครับ
40นี่ยำมะม่วงปลาป่นปลากรอบ
40โอ้โห อันเบลอ40ขอบคุณครับ
40 นะเจ้าเลือกได้นะเจ้า
ยินดีครับ
แต่งมาใหม่นะเจ้า
อันนี้ก็มีผักเยอะแยะนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวา บางเจ้าก็เห็นเขาไปขาย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะวันนี้ขายตลาดหนึ่งอีกวันขายตลาดหนึ่งบางทีเราก็จะเจอเจ้าที่ซ้ำๆกันบ้างเนาะอย่างเมื่อกี้เห็นโรตี ที่ไปถ่ายคราวที่แล้วที่ตลาดดอยสะเก็ดอ่ะเขามีขายตรงนี้ด้วย จำได้อันละ10 บาท อันนี้โลละ20 3 โล 50สวัสดีครับ หอมใหญ่ ลูกเล็กลูกใหญ่
สวยๆเลยค่ะ
ครับ
เลือกได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราดูฝั่งซ้ายก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวขากลับเดินดูฝั่งขวา นะ อันนี้มาฝั่งนี้ก่อน แล้วเดี๋ยวขากลับเดินอีกฝั่งอ่ะ แต่ก็ บางทีก็เดิน เบี้ยวไปเบี้ยวมาก็อย่าว่ากันเนาะอันนี้แคบหมูครับ50 บาท สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้ผักบุ้งไทย อันนี้กาดนัดแบบบ้านๆเนาะ วันอังคารกับวัน
นี่ผักฮวน
อังคารกับวันเสาร์เนาะครับ
นี่แกงหวานลูกนี่แกงขม
อะไรครับ อ๋อ
รู้จักหรือยัง
นี่ใบมะม่วงครับ ยำ
อ๋อใบมะม่วง
อันนี้ด้วยค่ะ
ครับ ก็ดูแปลกๆดิ อันนี้10 บาทดอกอะไรอย่างครับนี่ ผักเผ็ดครับ10 บาทเอาไปแกง
มันจะออกรสไอ้ตึ๊บๆหน่อย
มันจะ ติดลิ้นได้แป๊บ
แบบมะแขวนแบบอะไรก็
ประมาณอย่างนั้น
ครับเอาไปแกงเนี่ยเนาะ
ถ้าใส่แกงหอยแกงแค
เป็นแกงแล้วก็กินได้ดอกมันจะ
แป๊บๆเนี่ยเนาะอ๋อโอเค
ต้องอย่างนี้ไปก่อน
โอเคขอบคุณครับ
แล้วก็อะไรนะไอ้ผักเชียงดา
อันไหน อ๋ออันนี้เชียงดารู้จักครับ
ค่ะ
เชียงดาผัดไข่ เนาะ เอาไปผัดไข่แกงผักเชียงดาเขาครับ ครับมี เนื้อนะครับเนื้อสดมาขายตรงนี้ด้วย ผักบุ้งมัดละ5 บาท อ๋อแคบหมูเข้ามาอย่างนี้ เป็น กระมังแบบนี้30สวัสดีครับ <laughs> กระเทียมหอมนะครับเยอะแยะ30 บาทอันนี้พริกแห้งนะครับกะปิ เดินไปเรื่อยๆครับดูไป ไส้กรอกอีสาน ไส้กรอกอีสานล้านนา ไม้ละ20 บาท
พี่ซาวเชิญเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าไก่ทอดอร่อยโคตรเชิญเลยนะคะ
อันนี้ก็
บาทเดียว5 บาท3ชิ้นซาวเชิญเลยนะคะ
ปลายปีกเนาะ
จ้ะเท่าไหร่ 3ชิ้น20จ้า
ชิ้นละบาท โอ้น่ากิน
เอาข้าวนึ่งไหมจ๊ะ5 บาท10 บาทจ้ะ5 บาทจ้ะ เป็น25จ้ะ
ของเล่นเด็กดอกไม้ครับมา อ๋อจอดรถฝั่งนู้นได้ด้วย ถ้าใครมาดู หาที่จอดรถเนาะจอดรถด้านข้างอีกซอยหนึ่ง นะเขาจอดรถกันแล้วก็เดินข้ามสะพานกันมา มีที่จอด ถ้ารถยนต์อะไรก็ไปจอดใน ตลาดอะไรอย่างนี้ คิดว่านะ ไก่เมือง ตัวละ150นะครับ สับปะรดเอ้ยไม่ใช่สับปะรดสตรอเบอรี่ เป็นหม้อเป็นถังอย่างนี้เลย ถังละ130เพื่อนดูเบลเลอร์เลยอาเทียบดู เนาะ
อร่อยนะ ถ้าไม่เอาถัง120
อ๋อทำไมเอาถังเอาแต่ถุง120เอาครับ ครับ เยอะมาก มันก็ถูกลงเรื่อยๆเนาะสตรอเบอรี่เดี๋ยวก็หมดละ หมดหน้าละ เริ่มร้อนละ ตรงนี้ก็จะไปเข้าตลาดนะครับ แล้วก็ มี เขาตั้งแผงกันอีกอ่ะเข้าไปดูนิดนึง เข้าไปดูแล้วเดี๋ยวค่อยเดินย้อนกลับ อ๋อ นะครับด้านหน้าก็เป็นกาดแม่กวงเนาะ แล้วก็ไปออกด้านหน้าตรงนู้นนะครับไปออกโลตัส โลตัสเล็ก ดูดวงก็มีครับตรงนี้ ฟู้ดทักก็มีนี่มาจอดอยู่ตรงนี้นะครับเคฟญี่ปุ่นคนก็มารอกินกัน วนกลับไปทางเดิมเนาะเดี๋ยวเดินดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับเมื่อกี้เราเดินดู ขาเข้าเราเดินดูฝั่งซ้ายนะครับ ขาออกก็เดี๋ยวเดินดู ปลาเผา120 99ลูกละ60แตงโมมากันเป็นลำรถ ข้าวเกรียบปลาทูจากปัตตานี โอ้อันนี้แปลกดิข้าวเกรียบปลาทู สวัสดีครับ อันนี้อะไรเนี่ยมัมเบอรี่ เนาะ10 บาทมัมเบอรี่อันนี้ พวกย่างๆนะครับพริกย่างหอมหอมย่าง อ๋อขนมไข่นกก็มีตรงนี้ อันนี้พริกหม่าล่า เครื่องเทศ เครื่องปรุง เยอะแยะ ข้าวโพดต้ม ไข่ไก่ ครับก็ทุกเย็นวันอังคารกับเย็นวันเสาร์เนาะ มาได้ มาก็เส้น เซ็นทรัลนะครับออกนอกเมือง เชียงใหม่ดอยสะเก็ด ลงสะพานแม่กวงมาอยู่ซ้ายมือ โอ้ขนมครก <laughs> สวัสดีครับ โอ้ปลาดุก <coughs> ข้าวเหนียว10 บาท 10 บาท ข้าวโพดต้ม <laughs> เยอะแยะ อันนี้ก็ ลอตเตอรี่นะครับรางวัล แคบหมูครับ 5 โมงเกือบครึ่งแล้วครับตอนนี้ โอ้อันนี้ก็ไก่เมือง
เอา เขาบอกว่าเติมเงิน90 บาท
ก็ส่วนใหญ่จะเป็นผักเนาะ เดี๋ยวผักถาดชาวบ้านก็มาขาย กล้วย25 บาท โอ้มะเขือ10 บาท <laughs> ดีครับ มะเขือพวงก็10 บาทโอ้พริกเยอะมาก10 บาท พริกขี้หนูแล้วก็อันนี้เขามี พริกย่าง ไม้ละ5 บาท นะ อันนี้ก็เป็นน้ำพริก อันนี้ก็กับข้าวเมือง30ลาบหมูคั่ว อันนี้แกงหน่อ ใช่หรือเปล่า
เฮ้ยมาให้ล่ะฮะ <laughs> ข้าไม่ห่วงจริงเลย นี่ล่ะ
ลาบดิบ น้ำพริก
นี่ล่ะ
อันนี้อย่างครับนี่
ลามบอน
แกงหลามบอล
ลามบอน ครับ ลามบอนนี่ถุง ของครับ หัวเผือกเอ้ยอันนี้เผือก อ๋ออันนี้เอามาแยกขายตรงนี้20 30สตรอเบอรี่ อ๋ออันนั้นเขาขายปลา ทับทิมปลานิลนะครับ สดๆเลยเนี่ย
ใหม่ๆเลย ยายช่วยช่วยไหน ไหนเนาะ
อ๋ออันนี้ปลาเส้นทอด ดูถ้าจะขายดี
วันนั้นมันก็ไปจำไหม
ปลาเส้นทอด เส้นละ30 บาท
เอาไปก่อน ห้ามเอาไปหารางวัลที่หนึ่ง
คนก็มายืนรอซื้อกันถ้าจะอร่อย
ชี้ไปชี้มาเลยแบบสักกรรมสักกรรมกับ
อันนี้ปลาทู50 บาท25 บาทเยอะแยะ หลายราคา10 บาท ปลาทูแมว เนี่ยครับโรตีกรอบ ที่วันนั้นไปเจอที่ตลาดกลาง ดอยสะเก็ด เขามาขายที่นี่ด้วย สวัสดีครับ เจอกันอีกละ โรตีกรอบนะครับ เป็ดพะโล้ เอ้ยไม่ใช่เป็ดไก่ตุ๋นน้ำปลานะครับ130ก็ดูน่ากินอันนี้ครึ่งตัวก็มี65ขอบคุณครับ ขนม โอ้อันนี้ไข่มดเมื่อกี้เห็นถ้าไอ้ถ้วยละ30ตรงนี้เขาขาย20นี่หัวถนนเลย ถ้วยละ20 บาทเนาะ ครับ น่ากินเอาไปแกงเนาะ ไข่เจียวก็ได้เนาะ ครับ ขอบคุณครับ ครับก็กลับมาทางเดิมเนาะ มาสุด ตรงนี้นะครับเข้าออก หรือจะเข้าทางนี้แล้วก็ไปออกด้านนู้นก็ได้นะครับถ้า จะไม่เดินย้อน ก็ ประมาณนี้ครับที่นี่กาดนัดแม่กวง วันอังคาร ตอนเย็น แล้วก็วันเสาร์นะครับตอนเย็น คลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้า หลงเชียงใหม่สวัสดีครับ กลับบ้าน รถอย่างเยอะ กลับบ้านครับ